ถ้าวันนี้ชนะนะฮะซึ่งซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
ก็จะเข้าขยับเข้าใกล้แชมป์เข้าไปอีกอีกก้าวหนึ่ง
ใกล้ไปอีก อ่าเพราะก่อนเตะเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องการหกแต้มเอ้ยไม่ใช่หกแต้มชนะหกเกม
เออ เออเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยมองได้สองอย่าง
ครับ
คือทิ้งไปเลยแล้วไปเน้นนัดหน้า สองคือสู้ให้สุดชีวิตก่อน
เออเต็มที่
คือมันสามคะแนนเนี่ยถ้าเขาหวังเนี่ยมันก็จะเกินไป
อืม
ครับ
แต่หนึ่งคะแนนเนี่ยเขาก็อาจจะหวังได้
อ่าอ่า
ครับ
อย่าลืมว่าในช่วงที่เขาเล่นแมนซิตี้ดูไหมสังเกตออริเล่นแมนซิตี้
อ่า
เขาแกะลูก pressing จากแมนซิตี้นะ
ใช่
อ่า
แล้วเขาต่อบอลมากกว่าสิบคนนะ
ครับ
อืมต้อง
ต่อไป คือตรงนี้เนี่ยที่ที่ที่มุมมองที่มองอยู่ทำไมโค้ชมันไม่เล่นแบบนี้ต่อวะ
อืมอืมอืม
อ๋อ ดูแล้วท่าทางเหนื่อยแล้ว <laughs> พี่ต้ม
ลิเวอร์พูลครองบอลได้มากกว่าพี่ตุ้ม
ครึ่งหลัง
เออ
บุกมากกว่าแต่ผมดูสี่ห้าทีแรกไม่มีลูกใกล้เคียงเลย
ไม่มี
ไม่มีใกล้เคียงเลย
ไม่มี
อ่า
คือที่ใกล้เคียงคือนอริชด้วยซ้ำ
อ่า
ถูกไหมลูกที่หลุดหลุดเดี่ยวไปอ่ะนะแต่ว่าอาริซงช่วยไว้
อ่าเดียวไป
ยังไงบ้างครับ
ตู้ฮะถามถามผู้เชี่ยวชาญหน่อยถามผู้เชี่ยวชาญ
นอริชนี่ตุ้มนี่ชมนอริชเยอะเหมือนกัน
ทำนอริชก็เล่นคล้ายๆกับวันที่เจอกับแมนซิตี้
แมนซิตี้
ครับ
คือช่วงจังหวะที่เกมโดนกดดันอยู่เนี่ย
อ่า ครับ
อืม
เขาไม่มีเตะบอลทิ้ง
ครับ
อืม
กล้าที่จะต่อบอล
อืม
สั้นๆแล้วก็ทำได้ดีด้วย
ไม่มีโรลานนะ
ไม่มีไม่มีเลยมันถ้าถ้าโรลานปุ๊บมันเกมก็จะโต้กลับมาทันทีมันก็จะแบบรับอย่างเดียวแต่นี้ทุกคนเนี่ยเวลาช่วงเกมรับเนี่ยเขากล้าเล่นกล้า
อืม อืม
ครับ
ต่อบอลสั้นๆเหมือนสมอนซ้ายเหมือนซ้อมเลยอะ
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ทำได้ดีแล้วก็เสีย
อืม
อืม
ยากด้วย
อืม
มันมองอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะเป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน คือพยายามจะไปเคาะบอลกัน
แล้วโดน
อ่าโดนบีบ
เลย
<laughs> แล้วโดนฉกอะไรเออ
แล้วเสียสักทีหนึ่งเสียทีนั้นเป็นประตูเลยเออ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็กลัวตรงเนี้ยผมก็กลัวตรงเนี้ยบางจังหวะก็เอ้ยมึงเตะทิ้งไปเถอะอะไรเงี้ย
เออ
แต่นี่ที่
คือเราเราดู
ที่ที่ที่เขากล้าเพราะอะไรเขาอยู่ใกล้กัน
ฮะ ครับ
เออ
เราเห็นสังเกตนะมันต่อให้ใกล้มันอยู่ใกล้กัน
อืมอืมอืม
แต่แฟนบอลเนี่ยอาจจะเสียว
อืม
เป็น
แต่ว่าในการเล่นจริงๆเนี่ยถ้าแบบเนี้ยชัวร์อย่างนี้เหรอพี่
มันมันเขาอยู่ใกล้กันถ้าเสียก็แย่งทัน
อืม
จริงๆแบบจังหวะอาริซงนี่เขาก็ไม่ไม่ไม่เชิงคิดว่าจะจ่ายนะแต่ว่าปฏิกิริยาเขาด้วยด้วยบอลที่ให้
อืม อืม
บอลมัน
อ่ะมันเหมือนเบาด้วย
มันเบามันอยู่ใกล้
ปฏิกิริยาเลยแบบควักได้
อืม อืม
ลูกนั้นคือจริงๆถ้า
ก็ถ้าเกิดไม่ล้ำหน้าก็ถือว่าลูกนี้เป็นลูกที่น่าเสียดายมาก
เสียดายมากอืม
ครับ แต่ถ้าเข้าไปเนี่ย
ต้องเช็ค
ต้องเช็ควีอาร์
ต้องเช็คต้องเช็ค
ต้องเช็คไม่อา
อยู่แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างก้ำกึ่ง
ใช่ใช่นะ
เอ่อตอนเราดูจากภาพช้าก็อาจจะไม่ได้ประตูนำอยู่ดี
คือคือลูกนั้นจริงๆถ้าจะให้เนี่ยถือว่าตัดสินใจให้เนี่ยถูกแล้ว
อืม
ถูกแล้ว
เพราะเหลี่ยมมันไม่มีแล้วแต่ว่าควรจะต้องให้
ไม่ไม่มี
อืม
น้ำหนัก
คือคืออย่างที่เมื่อกี้ถ้าพูดซ้ำคือแตะปุ๊บตวัดเลยได้
ให้ให้ อ่า
อืม
อืม
พอพอเอาลงพื้นแล้วมันก็มุมไม่มีละ
แล้วถ้า แล้วถ้าใช้ วี อาร์ นะคุณกุย
ครับ
ไม่พูดเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอาไหนทำไม
ไม่เอาไม่เอามึงมึงอะชอบมึงอะชอบให้กูโดนตีน
อะ มุมที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดนะ
ใช้ วี อาร์ ใช้ วี อาร์ ก็เข้าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอกโดนล้ำหน้า
จะลุ้นลิเวอร์พูลกันอยู่
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ลุ้นอยู่
ลุ้นอยู่ทั้งทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวปลอมลุ้นอยู่ ตัวจริงก็อาจจะ
ตัวจริงก็
กลัวพลาดเสมอ
ลุ้นยังไง อย่าโดนตีเสมอ
อ่าอย่าโดนตีเสมออาจจะมีลูกฟลุกลูกผีจับยัดอะไรอย่างงี้
ลุ้นแบบนั้น
อ่า
เออมีตัวปลอมเหรอพี่
ตัวปลอมก็ขอให้กูอีกลูกขอให้กูอีกลูก
ฮะ หนึ่งลูกยังไม่พอเหรอพี่
ไม่พอ ตัวปลอมก็ขอให้กูอีกลูก
เอ
เอาแล้ว
อไซโดมาเน่เป็นตัวสำรองนะครับลงมายิง
โอ้ชนะนอริชมึงเฮอย่างนี้เหรอคุย
อะ
เครียด
ต้องหนี ยี่สิบห้าแต้มยี่สิบห้าแต้มนี่เท่ากับว่าลิเวอร์พูลแพ้ได้แปดนัดนะฮะ
เออ และแพ้ได้แปดนัดแล้วแมนซิตี้ต้องชนะรวด
ซึ่งก็ยังไม่ทัน
อ่าผิดนะถ้าลิเวอร์พูลชนะนัดเนี้ย หมายความว่า แมนยูหมดสิทธิ์แชมป์แล้วฮะ
โอ้โห
แต้มขาด เดี๋ยวคุณคุณลองเช็คลองเช็คลองเช็คแต้มดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ยืนยัน
เพราะ
กันตรงนี้
แมนยูเหลืออีกสิบสามนัดใช่ไหมยี่ผ่านไปยี่สิบห้านัดเหลือสิบสามนัด
โอเค อ่า
มีสามสิบเก้าแต้มไม่เก็บ
ตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีสามสิบห้านะครับ
สามสิบห้าบวกสามเก้า
ลิ ลิเวอร์พูลเจ็ดสิบหก
อืม
ห่างกันสี่สิบเอ็ด
อ่ะขาดแล้ว หมดสิทธิ์แชมป์แล้วแมนยู หมดสิทธิ์แชมป์ยังเป็นทางการ
แมนยูชนะรวดทุกเกมที่เหลือ
ก็ไม่ได้แล้ว
ลิเวอร์พูลแพ้รวด
ก็ไม่ได้แชมป์
อ๋ออันนี้เป็นเกมที่ตัดแมนยูไนเต็ดออกจากการเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการ
สัปดาห์ที่แล้วตัดอาร์เซนอลไปก่อน
สัปดาห์ตัดอาร์เซนอล
อ่าสัปดาห์แล้วตัดอาร์เซนอล
สัปดาห์นี้ตัดแมนยูไนเต็ด
ตัดแมนยูเรียบร้อยแล้ว
ทยอยตัดแล้วทยอยตัดแล้ว
อ่าทยอยตัด นะ
อ่าไม่พอ
อืม
อ่าทำไมไม่พออ่ะ
ไม่พอต่อลูกครึ่งไอ้สัตว์ ก็นี่ก็ตายกันหมดพี่ตุ้มตอนเช้าคุณดูพี่ตุ้มเขาบอกสองศูนย์ บุกบุกอยู่แล้วล่ะบุกกระหน่ำอยู่
อ่า
พอเปลี่ยนมาเห็นเห็นชัดเจนเลยพี่ตุ้ม
ไม่เห็นชัดเจนเลยเพราะมัน
เนอะ
ใช่ไหม
คือมาเน่เขาไม่อยู่กับที่ไง
อืม
เอาเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลามันก็ง่ายสำหรับที่จะวางบอลให้
อืม คือด้วยด้วยวิธีการเล่นด้วยความความขยันความเร็วของเขาอะนะ
ของเขาอะของเขาในความเร็วของเขาทักษะของเขา
คล่อง
อืม
นะคือตอนแรกเนี่ยเป็นอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนเป็นช่างเชื่อม เกมก็จะตะกุกตะกักยังติดติดขัดขัดอยู่แต่พอเป็นมาเน่ลงมามันมันเห็นเลยว่าเฮ้ยทำไมมันวูบมันวาบมันวูบมันวาบตลอดเลย
ใช่ใช่เห็นชัดเห็น
แล้วหน้าเนี่ยเขาอยู่ริมเส้นได้หมดเขาไปไหนได้หมดแล้วเขาเล่นบอลปุ๊บเขาจับบอลแล้วเขาพาเข้าหา
อืมอืม อืมอืม
มันคนละอย่างกัน
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าส่งมาเน่ลงตั้งแต่ครึ่งแรก
มันก็ปวดได้ตั้งแต่ครึ่งแรก
ก็
อืม
อยู่แล้วล่ะ
ต้องก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งแรกครึ่งหลังพี่ตุ้มมันแตกต่างยังไงกันบ้างครับหรือว่าแตกต่างแค่มาเน่แค่นี้ที่ว่าลงมาหรือ
มันมันหนึ่งส่วนหนึ่งมาเน่สองนอริช
อ่า
รับต่ำมากเกินไปหน่อย
อืม
อ่านี่พี่ตุ้มมีพูดถึง
รอโดนเลย
คือเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
จากเดิมที่รับเกือบเกือบ
อืม
เกือบเกือบพึ่ง
ถึงครึ่ง
เพื่อ
สนามตัวเองน่ะ
สนาม
น้ำ
อ่า
ครึ่งแรกเล่นแบบนี้เลย
อ่า
ครับ
ยิ่งเล่น
อืมยิ่งถอย
ยิ่งถอยต่ำมา
ยิ่งถอยลงมาถอยลงมา
อืม
อันนี้เป็นธรรมชาติ
ก็เหมือนว่ามันทำมันอาจจะ
อืม
ของทีมที่โดนกด
ธรรมชาติอาจจะมัน หนึ่งพละกำลังด้วย
พละ
อ่าครึ่งแรกเนี่ย
อืม
กำลัง
ก็ใช้วิ่งเข้าหาเยอะวิ่งเข้าหาเยอะแล้วก็ก็เหมือนพอเปิดพื้นที่ให้คุณเข้าทำเข้าทำก็ไม่ได้เขาก็ไม่เป็นไรเขาก็เล่นอย่างเดิม
อืม
ครับ
แต่พอเปลี่ยนมาเน่ขึ้นมาเนี่ยมัน
อืม
อืม
มัน มันผิดวัตถุประสงค์
อืมอืม
ครับ
ที่เล่นแบบนี้ไง
อ่าอ่า
ก็
อืม
อ่า
มาเน่ลงมาคุณต้องถึง
อืม
ถ้าคุณไม่ถึงคุณใส่มาเน่
อ่า อ่าอ่าจริงนะเตะยี่สิบหกชนะ
อืม ก็ตั้งแต่ผมดูบอลมาผมไม่เคยเจอยี่สิบหกนัดชนะยี่สิบห้า
อืม
เออจริง
และทิ้งทิ้งอันดับสองยี่สิบห้าอีก ก็ไม่เคยเจอ
<laughs> จริงนะ
เออ
คือเหมือนก็อัดอั้นไงไม่รู้
เออแล้วตอนนี้เหมือนแมนซิตี้ก็ยิ่งยิ่งยิ่งถอดใจเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาโดน
โอ้อย่างนี้ก็ไม่ไหว
คดีอีก
โดนเลยอืม
ใช่
นะมาโดนคดีโดนแบนอีก
ตายสนิทเออตายสนิทนี่คือนอริชนอริชตายสนิท
อืม ฮะ ลิเวอร์พูลเนี่ย
นี่ว่าชนะไม่ตายสนิทครับ
ลิเวอร์พูลนะดูดูคลิปโค้ชตุ้มตอนเช้าอ่ะ
อีกคนนึงมาบอกสลัดยิงไม่ถึง
ยิงไม่ถึง
เอาสลัดไปถึงโจรสลัดใช่ไหมพี่
เอ อยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
อ่ามาเน่ของจริงนะมาเน่นี่มันมาลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงนะเกมนี้
เออ และคนส่งคือคนวางบอลยาว
เฮนเดอร์สัน
คือเต็งหนึ่งนักเตะยอดเยี่ยม
อืม
ใช่ใช่เต็งหนึ่ง
จอร์แดนเฮนเดอร์สันอ่ะ
วางดีด้วยวางดีด้วย
พี่ตุ้มชมลูกลูกเปิดของเขา
อ่า
คือเขาเขาเขาเปิดแบบเหมือนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เหมือน
เหมือนกับ
เหมือนเหมือนตักเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกนะ
เออ เขาเรียกมัน
เหมือนเหมือนชิปมาตัด
ตัดให้มันตัดให้มันน้ำหนักมันพอดี
อืม
แล้วมันลงหยดลงมาพอดีนะ
ใช่
อืม
ก็มี วี อาร์
ครับ
ดูว่า
จังหวะเหมือนไปผลักกองหลัง
ผลักไม่ผลัก
อืม
ก็ไม่ชัดเจน
เคลียร์ไหมพี่ ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจน
อืม
กูลองพูดว่าชัดเจนไปดิ วี อาร์ แม่งให้ไปได้ไงกูก็ตายดิกูอีก
อ่ะเอาเอาหน่อยพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอหน่อยเอาเหรอแฟนลิเวอร์พูลอารมณ์ดีช่วงเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ